ตัวเองคนเดียวถูกไหมครับ คำว่าช่อนี่คือมันมีกิ่งต่างๆออกมา ช่อแสดงว่าครอบครัวเนี่ยจะไม่อยู่คนเดียว เป็นช่อขึ้นมา มีพ่อมีแม่มีลูกมีอะไรเป็นช่อขึ้นมา นี่คือที่มาของคำว่าครอบครัวช่อ และคำว่าสะอาดคืออะไรครับ ก็คือบริสุทธิ์โปร่งใส นะครับ ความหมายของมันมีในตัวมันแล้วคือครอบครัวช่อสะอาดคือครอบครัว ที่เป็น คนที่มาอยู่รวมกัน แล้วสะอาดบริสุทธิ์โปร่งใสนะถูกไหมฮะ เรื่อง ไม่ทุจริตไม่โกง นะครับ เรื่องพวกนี้ ผมว่ามันแค่เล็กๆซอกหลืบในพระคัมภีร์ พระคัมภีร์มีมากกว่านั้นอีก แต่ ถ้าไม่ทำเรื่องนี้ เรื่องอื่นเป็นไปได้ไหมครับ อาจารย์เขาบอกว่าถ้าเรื่องพวกนี้ เรายังไม่ทำเรื่องอื่นมันแทบเป็นไปไม่ได้จริงไหมครับ ใหญ่ แต่เราเริ่มที่ตัวเราครับ เริ่มจากเล็กๆ เริ่มที่ตัวเราเสร็จไปไหนครับ ไปต่อครอบครัว นู่นครับครอบครัว
นั่นแล้วเราก็เห็นด้วยบอกควรทำใช่ไหมครับแต่เวลาเขาทำเราไปดูไหม เวลาเขาทำสมมติว่าเขาจะทำถนนอย่างเนี้ยเขาจะต้องมีประกาศ สอบราคาประกวดราคาได้ผู้รับเหมาแล้วเขาก็จะมาเขียนป้าย เนี่ยถนนนี้นะสร้างยาวกี่ร้อยเมตรกว้างเท่าไหร่หนาเท่าไหร่ จะเสร็จเมื่อไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่ เราได้เคยไปดูไหมทั้งทั้งที่เราเนี่ยเขามาขอความเห็นชอบจากเรานะให้เรายกมือฉันจะเห็นด้วยไหมเห็นด้วย แต่เวลาเขาทำเนี่ย เราได้เข้าไปดูเขาหรือเปล่า อันนี้เราต้องดูนะครับแทนเข้าไปเป็นกรรมการตรวจรับ ผมอยาก ให้ระวังให้ดีนะครับพวกเนี้ยถ้ามันมีเรื่องทุจริตขึ้นมาเนี่ยคนที่เข้าไปเซ็นรับกับเขาเนี่ย ติดคุกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะให้เราเซ็นอะไรเนี่ยเราต้องตรวจดูให้รอบคอบว่า มันได้ตามสเปคที่เขากำหนดไหมในสัญญาเนี่ยถ้าเราเป็นคน คนไปเซ็นรับเนี่ยเราต้องดูสัญญานะว่าเขาว่ายังไง ไม่ใช่ว่าขอเซ็นหน่อยเซ็นหน่อยช่วยหน่อยเซ็นหน่อยเซ็นไปโดยไม่ดูอะไรไม่ได้นะครับจะเซ็นอะไรต่างๆเนี่ย ต้องระมัดระวังนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ เงินที่เขามาทำเนี่ย เขามาทำถนน ทำศาลาสร้างโรงเรียนสร้างบ้านพักอะไรต่างๆเข้ามาจากไหนรู้ไหมครับ เงินพวกนี้ รู้ไหม มาจากภาษีของพวกเรานะ ตลาดค่าภาษีนะ อีกสิบสองบาทเนี่ย ประมาณนี้แหละประมาณสี่สิบบาทถ้าจะเสียประมาณเป็นเนื้อราคาน้ำมันจริงๆประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นภาษีกับค่าขายค่าอะไรของเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นเงินท่านขี่มอเตอร์ไซค์แวบไปเนี่ยน้ำมันเนี่ยท่านก็เสียแล้วภาษีแล้ว
ซักถาม ถามไปถามมาถามไปถามมาเขาไปเสียก้า เขาว่าอย่างไร ก้า ก้าเฮียหรือว่าไปไปเสียไปก่อนแล้วคนละ สองหมื่นห้า คนละสองหมื่นห้า เขาก็เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วปีเดียว แล้วผม เมื่อเป็นนั่นผมรู้สึกว่า อืมประเทศไทยนี่ ยากพอสมควรถ้าเป็นนี่นะที่เกี่ยวกับเอ่อคอคอร์รัปชัน ภายนอก เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าพอสิ่งจะง่ายอยู่คอสชแต่ว่าภายในนี่รู้สึกว่าจะยาก เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มาจาก ภายใน
ขอขอบคุณคริสตจักรห้วยน้ำขาวนะครับ ที่ให้ ขอได้กรุณาให้ผมเข้ามา ให้ความรู้ในวันนี้นะครับ ผม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ อยากจะขอเรียนว่าผมชื่นชมทางคริสตจักร ห้วยน้ำขาวเป็นอย่างมาก ที่ ชาวคริสตจักรมีความเข้มแข็งแล้วก็ตั้งใจมีความตั้งใจมุ่งมั่น ที่จะช่วยกันรณรงค์ในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต ครับก็ โดย ทุกคนให้ความสนใจ อย่างยิ่งไม่มีใคร ออกไปไหนเลยตลอดระยะเวลาหนึ่งวันที่อยู่ด้วยกัน นะครับแล้วก็ พยายามแสดงออกถึงปัญหาของการทุจริตคอร์รัปชันว่ามันเกิดจากอะไรบ้างจากทั้งในครอบครัวและในชุมชน จนเราสามารถรวบรวม ประเด็นต่างๆเหล่านี้เพื่อนำไปในการที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ต่อไปนะครับแล้วก็ เราก็จะพยายามทำให้มีการ แข่งขันกันในเรื่อง ของการ ซื่อสัตย์สุจริตหรือหมู่บ้าน บริสุทธิ์นะครับ ก็เราจะไปคิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคริสตจักรมีการแข่งขันกันแล้วก็มาประกวดกันแล้วก็ จะได้นำไป เอาเอาเรื่องที่ดีที่สุดเอาไปขยายผลต่อไปให้ ต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็ก็ต้องใช้เวลามากพอสมควรนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่การทุจริตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หยั่งรากลึกมานานนานเหมือนเหมือนแบบคู่บ้านคู่เมืองเรามาเลยนะแต่นี้ว่าการที่จะแก้ไขปัญหาอย่างเนี้ย มันต้องใช้ก็ต้องใช้เวลา นะครับก็ต้องจะเริ่ม จากจุดตรงเนี้ยจะเริ่มต้นแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไปเข้าไปขยายออกไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ทราบว่าผมก็ ไม่มั่นใจว่ามันจะ ไปจบลงตรงไหนนะครับแต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ยุคของผมเนี่ยคงไม่มีทาง ยุคของผมเนี่ยผมว่าผมทำได้สัก หนึ่ง สักหนึ่งตำบลหรือหนึ่งอำเภอแค่เนี้ยผมว่า มันก็ถ้าถ้ามันมันมันก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยลำพังผมคณะกรรมการเนี่ยห้าคนเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่ปปชเนี่ย ทำไม่สำเร็จครับมันต้อง ทุกทุกทุกคนต้องมีส่วนร่วมให้ความร่วมมือในเรื่องนี้นะครับมันจึงจะสำเร็จ ถ้านับวันนี้พรุ่งนี้ทุกคนหยุดคอร์รัปชันหมดเนี่ยสำเร็จที่ทำยังไงจะให้ทุกคนเนี่ยมีความคิดเหมือนกันว่า จะไม่คอร์รัปชันแล้วต่อไปนี้ เนี่ยแหละครับมันมันมันบางคนเพราะว่าในสังคมเรามันมีหลายหลากหลายนะครับ หลายเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์แล้วก็ ความคิดมันไม่เหมือนกันทำยังไงจะให้คนเนี่ยคิดให้เหมือนกัน ก็ขอขอบคุณครับ
เชื่อได้ว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราทำกับเด็กๆเนาะส่วนใหญ่ทำกับเด็กๆแต่ว่านี่วันนี้มีผู้ปกครองพ่อแม่มาผมคิดว่าในสิ่งที่ท่านทุกคนได้รับรู้ ในวันนี้ท่านจะกลับไปสนับสนุนบุตรหลานของท่านการที่จะเติบโตเป็นเด็กที่มีความสัตย์ซื่ออยู่ในสังคม ในคริสตจักรและก็สัตย์ซื่อกับพระเจ้านะครับก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรทุกท่านครับ
หยุดเสียที หยุดทำร้ายประเทศไทย คอร์รัปชันมีดีตรงไหน มีแต่จะทำลาย ให้ชาติบ้านเมืองล่มจม